ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะครับงานตกแต่งห้อง Master Bedroom ตัวนี้ก็จะเป็นในงานสไตล์ Modern Minimal นะครับเดี๋ยวอะตอมจะพาคุณผู้ชมไปชมแต่ละจุดนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆไปครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอะตอมนะครับกับรายการ Thip Design by พรทิพย์ครับสำหรับวันนี้อะตอมอยู่ที่หน้างานอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับเป็นงาน Built-in Furniture นะครับห้องนอน Master Bedroom ครับเป็นงานสไตล์ Modern Minimal นะครับเดี๋ยว detail รายละเอียดยังไงเดี๋ยวตามอะตอมไปชมด้านในกันได้เลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะครับงานตกแต่งห้อง Master Bedroom ตัวนี้ก็จะเป็นในงานสไตล์ Modern Minimal นะครับเดี๋ยวอะตอมจะพาคุณผู้ชมไปชมแต่ละจุดนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆไปครับมาเริ่มกันที่จุดแรกนะครับก็จะเป็นเตียงนอนขนาดห้าฟุตนะครับเป็นหัวเบาะนะครับเป็นกำมะหยี่แบบนี้เลยครับสีเทานะครับแล้วก็ในช่องของด้านบนนี้ก็จะเป็นช่องวางของนะครับเป็นกระจกนะครับแล้วก็ส่องไฟจากด้านล่างขึ้นมานะครับเป็นตู้เก็บของด้านบนนะครับเป็นสีบานแบบนี้เลยครับภายในนะครับ วัสดุอุปกรณ์ fitting ของเราก็จะใช้เป็นระบบ soft close นะครับในส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานตู้เสื้อผ้านะครับก็จะมีช่องเก็บของด้านบนนะครับแล้วก็มีราวแขวนสองช่วงนะครับแล้วก็มีลิ้นชักภายในนะครับส่วนหน้าบานก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับสี champagne gold ครับแล้วก็เป็นกระจกใสครับถัดจากตู้เสื้อผ้านะครับบริเวณของข้างเตียงฝั่งนี้นะครับก็จะมีเป็นลิ้นชักไว้เก็บของได้อีกนะครับฟังก์ชันเยอะมากเลยนะฮะครับในส่วนถัดมานะครับของท้ายเตียงนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับบานสไลด์แบบนี้นะครับฟังก์ชันด้านในก็จะมีเป็นราวแขวนสองช่วงนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นช่องเก็บของครับก็ถัดมานะครับก็จะเป็น sideboard ทีวีนะครับก็ตัวนี้จะวางทีวีได้สูงสุดประมาณห้าสิบห้านิ้วนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบานเก็บของแล้วก็ช่องเก็บของครับส่วนถัดมาด้านบนก็จะเป็นตู้เก็บของครับสีบานแบบนี้เลยนะครับและในส่วนถัดมาก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็จะมีเป็นกระจกนะครับแล้วก็จะมีไฟตกแต่งด้านข้างแบบนี้นะครับก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็น ลิ้นชักนะครับเก็บของอุปกรณ์แต่งหน้าเครื่องสำอางครับและในส่วนถัดมาของด้านนี้นะครับหัวเตียงฝั่งนี้ก็จะเป็นสามารถทำงานก็ได้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้วางอุปกรณ์ก็ได้นะครับและในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักนะครับมีกุญแจล็อกให้นะครับ และตรงนี้นะครับมีฟังก์ชัน เลื่อนเปิดนะครับ เป็นแบบ soft close ครับแล้วก็เป็นเปิดหน้าต่างออกไปด้านนอกได้ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจการ build in furniture สวยๆแบบนี้นะครับสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่เพจ Thip Design ของเรานะครับและเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยครับสำหรับโอกาสหน้าอะตอมจะพาคุณผู้ชมไปชมงาน build in furniture ที่ไหนอีกสามารถติดตามได้ที่เพจของเราเลยนะครับสำหรับวันนี้อะตอมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ